เมื่อคุณครูสาวสุดเนิร์ดแว่นหนาเตอะต้องปลอมตัวเป็นนางแบบสุดเซ็กซี่เพื่อหาเงินมาใช้หนี้ให้พ่อเธอ สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอยขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel และสำหรับหนังที่ผมจะมาสปอยกันในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า Square Love ความรักกำลังสอง แล้วเธอจะเก็บความลับเอาไว้ได้นานแค่ไหน ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันได้เลย เริ่มเรื่องมาเราก็จะได้พบกับคลาวเดีย นางแบบสุดเซ็กซี่ในตาสีฟ้าน้ำทะเล พร้อมกับทรงผมหยิกย้อยอย่างกับฝอยขัดหม้ออีกฟากหนึ่งเราก็จะได้รู้จักกับเอนโซนายแบบสุดเจ้าชู้ผู้ถูกเลี้ยงไว้โดยเจอลิสผู้บริหารบริษัทโฆษณาชื่อดัง หลังจากนางแบบสาวสวยของเราถ่ายแบบเสร็จ ผู้จัดการส่วนตัวก็รีบพาเธอบึ่งกลับไปที่บ้าน พอถึงบ้านเราก็จะเห็นว่าจริงๆ แล้วทรงผมฝอยขัดหม้อของเธอนั้น มันเป็นแค่วิกผมที่เธอสวมใส่ไว้ปิดบังตัวเอง ในตาสีฟ้าครามนั้นก็เป็นแค่คอนแทคเลนส์เธอลบเครื่องสำอางเปลี่ยนชุดแล้วใส่แว่น และนี่ก็คือตัวตนที่แท้จริงของเธอ จริง ๆ แล้วเธอมีชื่อว่าโมนิก้ายึดอาชีพเป็นครูสาวสอนโรงเรียนประถม ซึ่งเป็นอาชีพที่เธอรักและอยากจะรักษามันไว้ ถ้ามีใครรู้ว่าเธอเป็นนางแบบเซ็กซี่มีหวังเธอโดนไล่ออกแน่นอน และดูเหมือนว่าตัวโมนิก้าเองนั้น ก็ไม่ได้ภูมิใจในอาชีพนางแบบเซ็กซี่ของเธอสักเท่าไหร่ ที่เธอต้องทำนั้นก็เพราะว่าเธอต้องหาเงินไปใช้หนี้ให้พ่อ เธอนั้นอายที่ต้องมาโชว์เนื้อหนังอยู่บนบิลบอร์ด การควบสองงานมักทำให้เธอมาโรงเรียนสาย และเป็นที่เพ่งเล็งของไอ้ครูใหญ่ แต่ด้วยความที่เธอสอนเด็กๆด้วยหัวใจทำให้เด็กๆรักคุณครูโมนิก้าเป็นอย่างมาก อีกทั้งเธอยังมีวิธีการสอนเด็กๆ แบบไม่เหมือนใคร ครูใหญ่จึงบอกว่าจะเอาผลสอบระดับชาติ มาเป็นตัวชี้วัดว่าการสอนของเธอนั้นมีประสิทธิภาพหรือเปล่า ถ้าผลออกมาแย่มึงโดนไล่ออกแน่กูบอกไว้เลย จากนั้นเราก็จะเห็นพ่อหนุ่มเจ้าชู้เอนโซซิ่งรถสปอร์ตหรูไปรับสาวแปลกหน้า เมื่อเสร็จกิจก็ตีเนียนเข้ามาที่บริษัท และเราก็จะได้รู้ว่าจริงๆ แล้วไอ้หนุ่มคนนี้มันมีชื่อว่าสเตฟาน เป็นวิศวกรมีหน้าที่เขียนรีวิวรถหรู โดยเจอลิสก็จะคอยส่งรถหรูให้มันขับเพื่อเขียนรีวิวลงในนิตยสารของเธอ วันต่อมาขณะที่ทีมงานกำลังเตรียมการถ่ายโฆษณา แต่ดูเหมือนว่าทั้งนางแบบและนายแบบก็ยังไม่มาสักที นั่นก็เป็นเพราะรถแท็กซี่ที่เธอนั่งมานั้นมันเสียนั่นเอง แต่ตอนนั้นก็บังเอิญอีเอนโซมันขับรถผ่านมาพอดี เห็นสาวสวยอย่างนี้จะพลาดรับไปได้ยังไง แต่มันก็นึกว่าเธอเป็นสาวขายบริการที่มายืนหาลูกค้าอยู่ริมถนน เธอก็เลยว่ามันกะหรี่แม่มึงสิ แล้วก็บอกให้มันจอดรถเธอก็เดินลงไป พอมาถึงที่กองถ่ายทั้งสองคนก็ได้เจอกันอีกครั้ง ก็เป็นอันว่าเกลียดขี้หน้ากันเรียบร้อย อีผู้กำกับตัวดีก็ดันมาเปลี่ยนบทซะอีก สั่งให้เล่นบทจูบปากกันซะอย่างนั้น โมนิกาที่ตอนนี้ใช้นามแฝงเป็นนางแบบสาวชื่อคราวเดีย ก็โวยวายบอกฉันไม่จูบกับไอ้ผู้ชายปากเสียคนนี้หรอก แต่ผู้กำกับก็บอกไม่จูบก็ได้แต่มึงก็ไม่ต้องเอาเงิน เธอก็เลยต้องยอมอ่อนข้อแต่โดยดี จากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มการถ่ายทำโฆษณา และด้วยความเป็นมืออาชีพทั้งคู่เลยจูบกันอย่างดุเด็ดเผ็ดร้อน พอผู้กำกับสั่งคัดไอเอนโซก็เดินลงไปจากรถ นางเอกของเราก็แกล้งวางยาใส่เกียร์ถอยรถมันซะเลย รถถอยไปชนฉากจนพังวินาศสันตโล แล้วก็โยนความผิดให้เป็นของพ่อหนุ่มเอนโซ สะใจเจ๊จริงๆมาว่ากูเป็นกะหรี่แถมคืนนั้นเจ๊อลิสยังจับได้ว่าอีเอนโซมันแอบไปมีกิ๊กเป็นเด็กเจ๊ดีๆไม่ชอบใช่ไหมทำฉากพังจนเจ้านายสั่งยุบโปรเจกต์โฆษณาตัวนี้เจ๊อลิสหมดความอดทนจึงไล่มันออกจากบ้านให้มึงไปนั่งหนาวๆอยู่ที่ป้ายรถเมล์แต่โชคยังดีที่ตอนนั้นพี่ชายมันโทรมาบอกว่ามีเรื่องจะปรึกษามันก็เลยรีบโบกแท็กซี่ไปที่บ้านของเขาปรากฏว่าตอนนี้เมียของพี่ชายเขาได้ขอตัวออกไปหาแรงบันดาลใจโดยการไปล่องเรือสำราญเพียงตัวคนเดียวทิ้งลูกสาวไว้ให้เขาเลี้ยงคนเดียวไอเอนโซได้จังหวะเลยบอกพี่พี่เดี๋ยวผมช่วยเลี้ยงไหมพี่มันก็ถามมึงรักเด็กตั้งแต่เมื่อไหร่แต่สุดท้ายเขาก็ยอมที่จะให้น้องชายตัวดีช่วยเลี้ยงหลานทางด้านพ่อของโมนิก้าก็โดนพวกจิ๊กโก๋มาทวงตังค์และดูเหมือนจะโดนทำร้ายร่างกายอีกด้วยวันต่อมาขณะที่โมนิก้ากำลังเล่นกับเด็กๆอยู่ที่โรงเรียนเราก็จะเห็นว่าไอเอนโซมันไปรับหลานสาวของมันและดูเหมือนมันก็จะจำไม่ได้เลยว่าโมนิก้าคือนางแบบสาวคนนั้นต่อมาเอนโซก็ได้รับข่าวดีว่าเจ้าของบริษัทอยากจะถ่ายโฆษณาต่อแต่มีข้อแม้นั้นก็คือต้องใช้พระนางคู่เดิมพระเอกของเราก็ไม่มีปัญหาสบายมากแต่สำหรับโมนิก้านางเอกของเรานั้นไม่อยากจะร่วมงานกับไอ้ผู้ชายกะล่อนคนนี้อีกต่อไปแล้วถึงแม้เงินจะดีแค่ไหนแต่ดูเหมือนเธอก็ยังไม่สนใจผู้จัดการก็บอกเอาเก็บไปคิดดูก่อนโอเลเมื่อไหร่ก็ say hello มาต่อมานางเอกของเราก็มาหาพ่อเธอที่อู่รถและได้เห็นว่าเขาโดนตื้บมาจนหน้าเละพ่อเธอก็บอกโมนิก้าว่าไอ้พวกทวงหนี้มันให้เวลาเขาอีก1 เดือนถ้าหาดอกเบี้ยสุดโหดมาจ่ายมันไม่ได้เขาก็จะยึดทุกอย่างแถมยังจะตัดนิ้วพ่ออีกสุดท้ายเธอก็ไม่มีทางเลือกนอกจากต้องรับงานโฆษณาตัวนั้นวันต่อมาคุณหัวหน้าบริษัทโฆษณาก็เรียกประชุมทีมและกำชับย้ำนักย้ำหนาว่าโฆษณาตัวนี้น่ะสำคัญห้ามทำงานนี้พลาดเด็ดขาดแต่เย็นวันนั้นพระเอกกลับมาถึงบ้านก็พบว่าหลานสาวของเขานั้นได้หายตัวไปเขาออกไปตามหาและพบว่าเธอออกไปนั่งเล่นอยู่ในสวนดูเหมือนว่าเธอจะคิดถึงแม่เธอเป็นอย่างมากวันต่อมาคุณครูโมนิก้าก็มาสอนเด็กๆของเธอและดูเหมือนว่าวิธีการสอนของเธอนั้นจะทำให้เด็กพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากสอนเสร็จเธอก็แต่งตัวใส่วิกเป็นคลาวเดียมาที่บริษัทโฆษณาเพื่อมาช่วยกันคิดไอเดียโฆษณาตัวใหม่หลังจากคิดกันอยู่นานก็คิดกันไม่ออกสักทีแต่แล้วนางเอกของเราก็ได้ไอเดียจากการสอนหนังสือของเธอมาเป็นคอนเซปต์โฆษณาตัวใหม่ซึ่งดูเหมือนทุกคนก็จะถูกอกถูกใจไอเดียของเธอเป็นอย่างมากวันต่อมาพระเอกของเราก็ถือโอกาสพาหลานสาวมาเล่นที่กองถ่ายพอนางเอกของเราเห็นอาเนียก็ต้องรีบหลบหน้าเพราะเธอกลัวว่าลูกศิษย์ของเธอจะจำหน้าเธอได้แน่ๆทางด้านพ่อของเธอที่อยู่ที่อู่รถก็กำลังโดนอีลูกน้องตัวร้ายยุให้ขายรถเก่าคลาสสิกที่เป็นสมบัติของพ่อเขาแต่พ่อของนางเอกเราก็ไม่ยอมขายเพราะเขาหวงแหนรถคันนั้นเป็นสมบัติของตระกูลและแล้วตอนนั้นเองไอ้ลูกน้องก็ได้สังเกตเห็นว่าทำไมรูปของนางแบบที่อยู่บนปกนี่มันหน้าคล้ายลูกสาวมึงเหลือเกินวันต่อมาเด็กๆต้องไปทัศนศึกษาและหน้าที่การซื้อตั๋วรถบัสก็เป็นของเอนโซแต่พอมาถึงโรงเรียนนางเอกของเราก็ถามว่าซื้อตั๋วมาหรือเปล่าอีเอนโซก็งิดแดกลืมซื้อตั๋วนางเอกเราก็ว่าไม่น่าไว้ใจคนไร้ความรับผิดชอบแบบคุณเลยแต่พระเอกของเราก็แก้ตัวด้วยการไปขอยืมรถบัสมาจากบริษัทแล้วก็ขับพาเด็กๆออกไปทัศนศึกษา ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มทำตัวดีขึ้นทำให้นางเอกของเราเริ่มมองมันเป็นคนใหม่แต่มันก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าเธอคือคลาวเดียนางแบบสาวคนนั้นแต่แล้วตอนนั้นเองหลานสาวของพระเอกก็เผลอไปแดกอาหารไก่ที่มีส่วนผสมของปลาที่เธอแพ้พระเอกก็ได้วิ่งมาดูว่าหลานเขาเป็นอะไรแต่โชคยังดีที่โมนิก้านั้นเตรียมพร้อมไว้เสมอเธอฉีดยาแก้แพ้ให้หลานสาวเขาจนรอดปลอดภัยหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เริ่มทำความรู้จักกันเธอก็ได้รู้ว่าพระเอกชอบรถคลาสสิกเหมือนพ่อเธอและแล้วตอนนั้นเอนโซก็ปรึกษาครูสาวโมนิก้าว่าเขานั้นแอบชอบนางแบบสาวที่เขาทำงานด้วยแต่เขาไม่รู้จะเริ่มจีบเธอยังไงดีโมนิก้าที่รู้ดีว่านี่มึงแอบชอบกูนี่หว่าเธอก็บอกให้เขาพานางแบบสาวคนนั้นไปเดทวันต่อมามันก็ทำตามคำแนะนำของเธอทุกอย่างโดยที่มันไม่รู้เลยว่านางแบบสาวสวยคนนี้ก็คือครูโมนิก้าคนเมื่อวานนั่นเองทั้งคู่ก็พากันไปเดทกันอย่างหวานซึ้งจนสุดท้ายทั้งคู่ก็ลงเอยกันด้วยการจูบวันต่อมามาถ่ายงานโฆษณาด้วยกันก็ดูเหมือนจะตีบทแตกคนในกองก็เมาว่าอีคู่นี้มันได้กันแล้วแน่ๆทำให้เจ๊อลิสของเราเกิดหึงพ่อหนุ่มเอนโซเธอใช้มารยาแกล้งเดินเข้าไปในห้องน้ำขณะที่นางเอกของเรากำลังล้างหน้าอยู่เจ๊อลิสก็แกล้งทำเป็นคลื่นไส้แล้วก็บอกว่าฉันท้องกับเอนโซทำให้นางเอกของเราเสียใจที่เปิดใจให้กับผู้ชายกะล่อนแบบนี้วันต่อมาระหว่างที่นางเอกของเราไปที่อู่อีลูกน้องพ่อเธอก็ได้แอบมาคุยกับเธอเพราะว่ามันรู้แล้วว่าเธอแอบไปถ่ายแบบเซ็กซี่มันก็เลยอยากจะขอค่าปิดปากแต่นางเอกของเราก็ไม่สนใจตอนนี้เอนโซก็ไม่รู้ว่าคุณครูโมนิก้านั้นงอนอะไรเขาโทรไปเท่าไหร่เธอก็ไม่รับสายวันรุ่งขึ้นเขาจึงไปหาเธอที่โรงเรียนแต่เธอก็บอกเปล่าฉันไม่ได้เป็นอะไรเอนโซก็งงเสียงสูงแบบนี้มึงเป็นแน่ๆหลังจากเสร็จงานครูเธอก็รีบกลับไปเปลี่ยนชุดปลอมตัวเพื่อจะรีบไปทำงานนางแบบของเธอต่อแต่ขณะที่เธอกำลังเดินออกมาจากคอนโดก็ได้เห็นว่ามีครูจากโรงเรียนมาตามหาเธอที่นี่คุณครูคนนั้นก็จำนางเอกของเราไม่ได้แล้วก็ถามเธอว่าพอจะรู้ไหมว่าคุณครูโมนิก้าอาศัยอยู่ที่ห้องไหนตอนนี้นักเรียนกำลังมีปัญหามีแต่เธอเท่านั้นที่จะช่วยได้เธอก็บอกเดี๋ยวฉันไปตามให้แล้วเธอก็รีบไปเปลี่ยนชุดและตรงไปที่โรงเรียนตอนนี้ที่งานทุกคนก็รอเธอเมื่อไหร่เธอจะมาสักทีทางด้านโมนิก้าพอมาถึงโรงเรียนก็พบว่าลูกศิษย์คนหนึ่งของเธอเข้าไปขังตัวเองอยู่ในห้องเพราะว่าโดนเพื่อนล้อว่าฉี่แตกมีแต่โมนิก้าคนเดียวเท่านั้นที่ลูกศิษย์คนนี้ยอมคุยด้วยเธอก็เข้าไปปลอบและให้กำลังใจเขาหาผ้ามาพันปิดไว้จนเด็กคนนั้นยอมออกมาจากห้องจากนั้นเธอก็รีบโบกรถไปที่งานตอนนี้ที่งานก็ไม่รอเธอแล้วเริ่มซ้อมไปก่อนเลยภาพ VTR ที่หนุ่มเอนโซได้จูบกับนางแบบสาวมันทำให้เจ๊อลิสหึงหวงจนตาเขียวปัดที่งานซ้อมหลานสาวของเอนโซก็ได้มานั่งดูอยู่ด้วยเธอเห็นรูปของนางแบบก็รู้ได้ทันทีว่านี่มันครูสาวโมนิก้าของเธอนี่นาแต่เอนโซก็บอกไม่ใช่นะมันนางแบบชื่อคาวเดียหลานสาวเธอก็บอกไม่เชื่ออย่าเชื่อกูไม่อยากเถียงแหละทางด้านเจ๊อลิสก็แดกเหล้าไปหลายแก้วเพราะพิษรักแรงหึงพอนางเอกของเรามามันก็พุ่งตรงเข้าไปทำร้ายเธอเพื่อนๆก็ต้องรีบเข้ามาห้ามอีเจ๊อลิสมันบอกว่ากูโตแล้วกูจะกินเหล้าเท่าไหร่ก็ได้กูไม่ได้ท้องกูจะตบมึงนางเอกของเราจึงรู้ว่าอีหานี่มันโกหกเธอมันไม่ได้ท้องวันต่อมาเอนโซก็มาดักรอเจอโมนิก้าที่ร้านกาแฟพอผู้จัดการมาถึงก็ต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้จักกันแล้วก็ปล่อยให้โมนิก้าคุยกับเอนโซไปพอเธอรู้ว่าทั้งหมดมันเป็นแผนของอีเจอลิสเธอก็หายโกรธเอนโซและทั้งคู่ก็ได้ออกไปเที่ยวกัน และดูเหมือนว่าครั้งนี้พ่อหนุ่มเอนโซก็จะชอบนางเอกของเราแบบที่เธอเป็นเธอทำให้นางเอกของเราดีใจถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ปลอมเป็นนางแบบสาวสุดเซ็กซี่วันรุ่งขึ้นก็เป็นวันที่เหล่านักเรียนจะทำการสอบวัดระดับระดับประเทศซึ่งผลที่ออกมาจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของคุณครูโมนิก้าและแล้วก็มาถึงวันเปิดตัวโฆษณารถตัวใหม่เราก็จะเห็นว่าที่งานไอ้ลูกน้องของพ่อโมนิก้าได้พาพ่อของเธอมาที่งานนี้ด้วยเพื่อหวังจะเปิดโปงความลับของเธอแต่ในระหว่างที่งานกำลังดำเนินไปอย่างราบรื่นคุณหลานสาวตัวน้อยก็เผลอไปแดกของว่างเข้าโดยที่เธอไม่รู้ว่าในนั้นมันมีส่วนผสมของป่ามึงก็ขยันแดกมั่วซั่วเหลือเกินทำให้เธอเกิดอาการแพ้จนหายใจไม่ออกโมนิก้าเห็นดังนั้นจึงรีบเข้ามาช่วยเธอถอดวิกออกและเอนโซก็ได้เห็นว่าแท้จริงแล้วนางแบบสาวคาวเดียคนนี้เธอก็คือคุณครูโมนิก้านั่นเองพ่อของเธอก็เห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันไอ้ลูกน้องตัวแสบก็ดีใจที่ทำให้ครอบครัวต้องร้าวฉานแต่ดูเหมือนพ่อเธอจะไม่โกรธเธอเลยไอ้ลูกน้องก็บอกเป็นไงล่ะลูกสาวเองก็เป็นพวกนางแบบชอบส่ายก้นให้ผู้ชายดูแลกกับเงินพ่อของเธอทนไม่ไหวก็ชกหน้ามาจนหงายสะใจท่านผู้ชมโมนิก้าช่วยเด็กสาวเสร็จเธอก็รีบวิ่งหนีออกไปจากงานเพราะว่าตอนนี้ความลับของเธอนั้นถูกเปิดเผยแล้วเอนโซวิ่งออกมาตามหาเธอแต่ก็ไม่ทันซะแล้วข่าวของเธอดังไปถึงที่โรงเรียนครูใหญ่ทราบเรื่องจึงตัดสินใจเลิกจ้างเธอแต่แล้วระหว่างที่คุณครูโมนิก้ากำลังเก็บของเหล่าเด็กๆก็มาถือป้ายประท้วงครูใหญ่ไม่ให้ไล่คุณครูโมนิก้าของพวกเขาออกและผู้นำในการประท้วงนั้นก็คือพ่อหนุ่มเอนโซนั่นเองเหล่าผู้ปกครองก็มาขอร้องครูใหญ่เพราะว่าวิธีการสอนของเธอนั้นทำให้ลูกๆของพวกเขานั้นพัฒนาขึ้นเป็นอย่างมากครูใหญ่ก็บอกว่าผลสอบจะเป็นตัวตัดสินอนาคตของเธอเองและปรากฏว่าผลสอบของเด็กๆห้องของเธอนั้นได้คะแนนสูงสุดในภูมิภาคครูใหญ่นั้นชื่นชมเธอและจะจ้างเธอต่อไปทำให้โมนิก้านั้นยังรักษาอาชีพที่เธอรักไว้ได้เอนโซก็ได้มอบดอกไม้ให้กับเธอและทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นความรักกันโดยมีเด็กๆเป็นพยานและฉากสุดท้ายในที่สุดแม่ของอาเนียก็กลับมาที่บ้านครอบครัวของพี่ชายเขาก็ได้กลับมาสมบูรณ์อีกครั้งโมนิก้าก็ได้ใช้หนี้ให้พ่อของเธอและได้ใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวของตัวเองโดยที่มีพ่อหนุ่มเอนโซอยู่ข้างกายและภาพยนตร์เรื่อง Square Love ความรักกำลังสองก็จบลงแต่เพียงเท่านี้เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังแนวโรแมนติกปลอมตัวนางเอกนี่อย่างกับซูเปอร์แมนแค่ใส่แว่นคนอื่นก็จำไม่ได้แล้วพระเอกก็โง่จริงๆหน้าเหมือนกันขนาดนี้มึงไม่รู้ได้ยังไงแต่ก็อย่างว่าหนังอย่าไปคิดมากสำหรับภาพยนตร์เรื่อง Square Love ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.0 คะแนนและคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato ไปเพียง 20% สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตานิฮาเมตเมกะระกายอารนิหัง มีสันโตมีโหสาเก่ากันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตาโรฮามีรังระเกตาตังโรฮาการะเมตายตาสัพเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ